เป็นแม่อย่าขออะไรลูกมากเกินไป เดี๋ยวมันบาป รอบนี้มาไกลจากไทยถึงเกาหลี ขอให้ลูกหาเงินให้แม่ใช้ เดือนละสิบล้าน และลูกก็เอาไปหนึ่งล้าน พอทำให้แม่ได้ไหมลูก
นี่ไม่มากเกินไปใช่ไหม
ก็นิดเดียวเองนะ มูเงินแล้วก็ต้องมูงาน ตั้งแต่ร้านก๋วยจั๊บยันโรงงานผ้าสิบกว่าธุรกิจดูแลแทนแม่ได้ไหม
ก็ดูได้ แต่จะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
สองหมื่นได้ไหมลูก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ถ้าเศรษฐกิจดีคงไม่มาถึงไหว้เจ้าแม่กวนอิม
หินขอพร ขอได้จริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เห็นเขาต่อก็เลยต่อด้วย ให้รากฐานมั่นคง
เรื่องความรักกันหรอ
ถ้าน้องโอไม่กลับมาหาแม่ นุกไม่ต้องมีแฟน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะ
ไม่นั้นนุกก็พาน้องโอกลับมาหาแม่
โอมันเป็นใครฉันยังไม่เคยเห็นเลย
ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โอหรือ เอ ไอ
ปีนี้ห้าสิบกว่าแล้ว แม่ไม่ขออะไรมาก ขอน้องโอคืนมาได้ไหม
มาห้าสิบกว่าอะไรจะหกสิบแล้วยังจะร้องหาน้องโออยู่นั่นแหละ
ถ้าโอไม่กลับมา หนูก็ห้ามมีแฟนจำไว้ด้วย
โอจ๋ากลับมาหาแม่ฉันหน่อย ฉันก็อยากมีแฟน
ขอแค่นี้ไม่มากไปใช่ไหมลูก